วันนี้เราได้รับเกียรติจากพยาธิแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิของวชิรพยาบาล ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของเราค่ะ ท่านคือนายแพทย์สมนึก เจษฎาภัทรกุล
ผมเข้ารับราชการมาปี 2522 ทำงานครั้งแรกก็วันที่ 2 เมษายน เป็นวันที่เขาถามผมผมอยากจะบรรจุวันไหน ผมก็เร็วที่สุดก็แล้วกันผมยังไม่มีเงินใช้แล้ว
อ๋อค่ะ
<laughs> พอผมขาดจากความเป็นแพทย์ประจำบ้านเพราะยังไม่มีเงินเดือน ก็เลยมารับราชการตั้งแต่วันนั้น
อืม เวลา30 ปีแล้ว
เกินกว่า 30 ปี
มากกว่า30 ปีแล้ว อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของวชิรพยาบาล
ผมมาอยู่ที่นี่เพราะว่าตอนนั้นผมไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ยังเคว้งคว้างอยู่ว่าจะเป็นหมอต่อดีไม่ดี แล้วที่จริงผมจบ เทรนนิ่งฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านที่รามาธิบดีเนี่ย ตอนนั้นรามาธิบดีก็ยังขาดคนนะผมไปสมัครได้รับการปฏิเสธที่ยังได้รับการเชิญชวนนะ แต่ว่า ผมเองก็ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองว่า จะมาเป็น แม่แบบเป็นครูแพทย์ได้โดยตัวเรานั่นนะ แล้วก็ความรู้สึกเป็นหมอตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับ หน้าตาหรือคนแบบผม ก็เลยหาจ้องๆอยู่ว่าไปทำงานที่ไหนดี
ค่ะค่ะ
นะ แล้วก็จะทำอาชีพไหนดีอยู่
ค่ะ
ก็จับพลัดจับผลูก็พอดีเพื่อนผมอยู่ที่นี่หลายคน
ค่ะ
ก็บางทีก็ชวนกันไปกินข้าวอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ได้พอรู้ว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่ เขาก็บอกว่าพวกเขาอยู่ด้วยความ ลำบาก แล้วผมยังไม่มีที่ไหนอยู่ ลองไปดูซิ
ค่ะ
ผมก็เลยลองมาดู นะเมื่อจริงๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นไม่ใช่ลองก็ทำมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้
อืม
ก็ต้องถือว่าถ้าผมอยู่ที่นี่แล้วเป็นคุณ ก็ต้องถือว่าอาจารย์หมอประพฤติ
อืม
ก็ได้ทำคุณ ไปด้วย เพราะว่าอาจารย์หมอประพฤติคือผู้อำนวยการ
ค่ะ
สมัยที่ท่าน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการอาจารย์ประพฤติกีรกุลทุกคนคงรู้จักดี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่รู้จักก็ต้องบอกว่าพ่ออาจารย์หมอพจน์
ค่ะ
นะในปัจจุบันก็คืออาจารย์พจน์ก็คือเป็นรุ่นสอง
ค่ะ อ๋อ
ของวชิระตอนนี้ผมอาจารย์หมอพจน์ก็รุ่นใกล้อายุก็ใกล้เคียงกับผมนะอาจารย์ประพฤตินี่ก็เทียบได้กับบิดาผม
แล้วขณะนั้นนี่เป็นวชิรพยาบาลเป็นโรงพยาบาลกี่เตียงคะ
ก็ ตอนนั้นเท่าที่ผมทราบเนี่ย ขนาดของเราเนี่ย ไล่เลี่ยกับโรงพยาบาล ราชวิถีในปัจจุบันซึ่งตอนนั้นเรียกว่าโรงพยาบาลหญิง ก็คงสัก600-700
ค่ะ
เตียงนะผมคิดว่าก็ใกล้เคียงกับรามาธิบดีตอนนั้นนะ
อืม
ใกล้ๆแล้วก็อัตราคลอดนะของเราเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อปริมาณงานเนี่ยถือว่าวชิรพยาบาลเป็นโรงพยาบาลชั้นแนวหน้าทีเดียวนะฮะ
แล้ว
ในด้านถ้าวัดตัวเลขที่อัตราการคลอดเนี่ย
ค่ะ
เราก็ อาจจะน้อยกว่าโรงพยาบาลหญิงน้อยกว่าศิริราชแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไล่เลี่ยกับจุฬาด้วยซ้ำไปแล้วก็มากกว่ารามาธิบดีซึ่งกำลังเพิ่งจะเปิดไม่นาน
อ๋อ อืม
เพราะผมทราบวันนี้เพราะว่าที่วันนี้ที่นี่มันเป็นโรงเรียนแพทย์แล้วนะตอนนั้นเนื่องจากว่ารามาธิบดีเนี่ยมาใช้ที่นี่ เป็น ให้นักศึกษาแพทย์ มาเรียนวิชาสูติศาสตร์ นรีเวชวิทยาคือใช้เป็นที่ปฏิบัติ
อ๋อ
เพราะที่รามามันไม่มีคนไข้คลอดมากนัก
อ๋อ
นะเพราะที่ก็คิดว่าความเป็นโรงเรียนน่าจะเริ่มตั้งแต่สมัยโน้นๆนะ
ตอนนั้นคือเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นคลินิกของรามาธิบดีเริ่มมาฝึกที่นี่
ใช่ เท่าที่ผมทราบแต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมทราบเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเพื่อนผมที่จบรามาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการเล่าว่าเขาต้องมาทำงานที่วชิระ
ค่ะ
นะแต่ผมก็ไม่มีประสบการณ์ที่นี่มาก่อนนั้นนอกจากการบอกเล่าจากเพื่อนบางคนก็มาเป็น
ค่ะ
intern ที่นี่สมัยที่เป็นหมอ intern รุ่นนั้นรุ่นผมมันยังเป็นมี intern อยู่นะแต่รุ่นอาจารย์เนี่ยไม่เป็นละใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เป็นระบบ extern ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรแพทย์ในระยะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วภาควิชาพยาธิวิทยากายวิภาคในสมัยที่อาจารย์ได้มาทำงานตั้งแต่สมัยแรกเนี่ยมีหน้าตายังไงคะเป็น
คนจะเรียกเป็นแผนกไม่ได้ครับเพราะนั้นมีการแบ่งเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลง อยู่หลายครั้ง ของกทมเนี่ย มีชื่อเรียกในต่างๆกันเช่นเป็นงานกลุ่มงาน
ค่ะ
ชื่อพวกนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นถ้าไม่คุ้นก็ต้องไปดูระเบียนของสำนักการแพทย์เราตอนนี้โรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ใช่คณะแพทยศาสตร์ตอนนี้ยังใช้ชื่ออย่างนั้นอยู่เช่นเป็นกลุ่มงานพยาธิวิทยากลุ่มงานชันสูตรโรคกลางนะซึ่งมันก็ขัดหูผมซึ่งเคย ผ่านแต่เราเคยผ่านมาแต่โรงเรียนแพทย์ซึ่งจะมีภาควิชาพยาธิ วิทยา
ค่ะ
แล้วก็ทั้งกายวิภาคและหรือ คลินิกมาถึงนี่มันจะเป็นกลุ่มงานแล้วตอนที่ผมมามันคงจะเรียกกลุ่มงานไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นงานเดียวมีก้อนเดียว
ค่ะ
น่าจะเป็นก้อนงานมากกว่า เรามีห้องทำงานอยู่ห้องเดียวอาจ จะประมาณที่ห้องที่อาจารย์นั่งกับผมเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็เป็นห้องเก่าๆ
ค่ะ
ถ้าใครรำลึกตอนนี้ได้ก็คงไปดูที่ตึก อาคารอยู่ที่อยู่นะตะวันออกเฉียงเหนือสุดของโรงพยาบาล
นั่นคือที่สถานที่ทำงานเดิมของภาควิชา
ครับ ว่าห้องมุมสุดนะ
อ๋อ
ห้องมุมสุด
แล้วขณะนั้นมีพยาธิแพทย์ท่านอื่นด้วยไหมคะ
งานพยาธิวิทยาตอนนั้นมันไม่มีหมอเนาะเพราะว่าแพทย์ที่เป็นพยาธิแพทย์เนี่ย
ค่ะ
ตอนที่รู้จักกันในชื่ออาจารย์สมศักดิ์
ค่ะ
ครั้งหนึ่งท่านมาที่โรงพยาบาลเดินมาเยี่ยมห้องทำงานเดิมของท่านก็มาพบผมนั่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่า คนนี้แหละเป็นอาจารย์หมอพยาธิ
ค่ะ
เดิมของวชิรพยาบาลซึ่งท่านได้ออกจากที่นี่ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เหตุผลหนึ่งที่ออกเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะซึ่งผมไม่ทราบข้อเท็จจริง
ค่ะ
คือก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่อาจารย์หมอสมศักดิ์ จะไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ย พยาธิวิทยามันรวม ทั้ง พยาธิวิทยากายวิภาคที่เราทำงานกันเนี่ย
ค่ะ
กับพยาธิวิทยาคลินิก
ค่ะ
ทั้งตึกนั้นน่ะชั้นบนชั้นสองทั้งหมดเป็นพยาธิวิทยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งธนาคารเลือดด้วยแต่ต่อมาตอนสมัยอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยท่านไปอยู่ต่างประเทศหลายปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอกลับมาเนี่ย มีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
โครงสร้างหมด
ค่ะ
ก็เลยกายภาพของอาจารย์สมศักดิ์ก็เลยเหลืออยู่ห้องนิดเดียว
อ่าฮะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจุดนี้ทำให้อาจารย์อาจจะรู้สึกว่าเราจะไปอยู่ทำไมเนี่ยก็อาจจะทิ้งไปนี่เป็นผู้ใหญ่เก่าๆเขาเล่าให้ฟังนะซึ่งผมไม่ทราบข้อเท็จจริงจริงๆแล้วตอนที่ผมมาอยู่มันก็เป็นห้องเดียว
อืม
<coughs> รวมทั้ง ห้องออทอปซี่ก็เป็นอาคารเล็กๆเป็นเรือนปั้นหยาชั้นเดียวชั้นเล็กๆชื่อว่าอาคารนิรามัย
อืม
อยู่ท้ายโรงพยาบาลเลย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าตอนนี้ก็คือตำแหน่งที่ตั้ง ตั้งโรงขยะตอนเนี้ย
อ๋อแปลว่าเรามีการทำออทอปซี่มาตั้งแต่สมัยที่อาจารย์อยู่ที่นี่แล้ว
มี ครบ
อืมแล้วมีการทำมาตลอดใช่ไหมคะอาจารย์
ทำมาตลอดแล้วก็
อืม
พยาธิวิทยาคลินิกมันก็ถูกเรียกในชื่อของกลุ่มงานชันสูตรโรคกลาง
ค่ะ
บวกกับธนาคารเลือด
อืม
แต่ละ3อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบแยกจากกันเป็นหัวหน้าแต่ละคน
ค่ะ แปลว่าโครงสร้างที่แยกกันระหว่างพยาธิกายวิภาคและคลินิกนี้คือเกิดมาตั้งแต่สมัยอาจารย์ยังไม่มา
ยังไม่มา
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นคนที่เป็นแรงจูงใจตอนนั้นน่าจะมา บอกว่ามีอาจารย์หมอประเดชตันสุรัตน์
ค่ะ
นะ
ท่านมีบทบาทยังไง
มีบทบาทคือ ที่นี่ มันเป็น โรงพยาบาลขนาดกลางใหญ่แล้วก็มีระบบแพทย์
ค่ะ
intern
ค่ะ
นะซึ่งระบบแพทย์ฝึกหัด intern เนี่ย ทางแพทยสภาเนี่ยมีข้อกำหนดว่าต้องมีการตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยาต้องมี autopsy ต้องมีอะไรทำนองนี้
ค่ะ
โรงพยาบาลถึงจะได้รับการพิจารณา
ค่ะ
แต่เมื่อวชิรพยาบาลมีการเปลี่ยนไปว่าพยาธิแพทย์ออก
ค่ะค่ะ
มันก็อาจจะมีปัญหาสำหรับการที่จะถูกประเมินไม่ได้รับให้เป็นโรงพยาบาลฝึกหัด
ค่ะ
intern มันก็โรงพยาบาลก็จะเหมือนกับตกระดับลงไป
ค่ะ ค่ะ
นั้นผู้บริหารสมัยนั้นน่ะก็คงสมัยอาจารย์หมอพึกก็คง <coughs> ดิ้นรนที่จะหาเหมือนกันแต่เมื่อยังหาไม่ได้
ค่ะ
ซึ่ง ก็ต้องใช้วิธีเดิมๆก็คือมีอาจารย์ผู้ใหญ่คนไหนที่ยังพอว่างมาช่วยก็จะเชิญมา
ค่ะ
ตอนนี้ที่ผมทราบก็มีอาจารย์หมอประดิษฐ์ตันสุรัตน์ซึ่งอาจารย์เกษียณแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ประดิษฐ์ก็เป็นอาจารย์ผม
ค่ะ
สมัยผมเรียนพยาธิวิทยาตอนที่อยู่ศิริราช
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็น lecturer รู้สึกปีที่
อืม
เลคเชอร์ผมนะน่าจะเป็นปีเกือบท้ายหรือท้ายสุดของชีวิตในราชการของอาจารย์และหลังจากนั้นอาจารย์ก็เกษียณไป
อืม
ผม <coughs> มากลับมาที่เอามาเจออาจารย์ผมก็ทั้งตกใจทั้งดีใจ ว่าได้พบอาจารย์ถ้าใครได้เจออาจารย์สักหนหนึ่งก็จะรู้สึกว่าอาจารย์เป็นแพทย์ผู้ใหญ่ที่น่าเคารพน่านับถือก็เป็นแบบอย่าง
แต่ว่าอาจารย์ประดิษฐ์มาช่วยปรับระบบโครงสร้างต่างๆวิธีการปฏิบัติในภาควิชา
ก็คงไม่ทั้งหมดนะเพราะสถานะเป็นผู้เกษียณนั้นผมคิดว่าอาจารย์ก็ไม่ได้มีเวลาทุกวัน
ด้วย ค่ะ ค่ะ
เท่าที่ทราบอาจารย์มา2 วัน แล้วก็มีอีก2
ค่ะ
วันอาจารย์หมอ สำรวยศาสตราจารย์นายแพทย์สำรวยช่วงโชติ
ค่ะ
นะฮะถ้าจะใครจะแพทย์สมัยใหม่อาจารย์ต้องบอกคุณพ่ออาจารย์หมอชนบศาสตราจารย์ชนบเนี่ยคือศาสตราจารย์สำรวย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะซึ่งท่านก็เอ็นดูผม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ตอนนั้นแล้วก็มาเจอกันที่นี่ผมก็
อืม
รู้จักกิตติศัพท์ของอาจารย์เพราะตอนที่ผมมาอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้สอบนะฮะ
ค่ะ
เพิ่งจะจบ training เพราะตอนเมื่อก่อน training มันจบ31 มีนาคม
ค่ะ
แล้วก็สิ้นสุดนี่ผมก็จะมาจบ30 มีนาคมแล้วก็เป็นวันศุกร์วันสุดท้าย
ก็แสดงว่าในตอนแรกที่อาจารย์มาก็มีอาจารย์สำรวยแล้วก็มีอาจารย์ประดิษฐ์ที่คอย
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์หมอสมชาย
ค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์สมชายผลเอี่ยมเอกเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ทางด้านนิติเวช
ค่ะ
สมัยก่อนยังเรียกนิติเวชวิทยาอยู่
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์อยู่ที่ศิริราชก็
อืม
มีคนไปทาบทามเชิญอาจารย์มาช่วย1 วัน
อืม
เพื่อจะแสดงว่าที่นี่มีพยาธิแพทย์ครบทุกวันแล้วก็มีทั้งพยาธิ
ค่ะ
ทางด้าน surgical pathology
ค่ะ
ทางด้าน autopsy pathology
ค่ะ
รวมทั้ง forensic pathology
ค่ะ
ในตัวอักษรเข้าใจว่าเราก็ถือว่าประเมินผ่านครบแล้วเราก็อยู่กันมาอย่างนั้นหลายปีทีเดียวครับที่ผมทราบ
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อผมมาอยู่ใหม่ๆนี่ก็ <coughs> มีความตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่า ผมยังไม่จบเลยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าถือว่าเป็นแค่ผ่าน training
ค่ะ
ยังไม่ได้วุฒิบัตรใดๆแล้วก็ไม่รู้จะสอบได้ป่ะ
อืม อืมแต่อาจารย์ก็มีโค้ชที่เก่งฉกาจที่คอยช่วย
ก็ว่าอาจารย์
ตอนนั้น
ผมก็มีศาสตราจารย์ทั้ง3ท่านเนี่ยแหละตอนนั้นอาจารย์หมอสมชายยังไม่ได้เป็นศาสตราจารย์เพราะอาจารย์อาวุโสน้อยที่สุดส่วนอาจารย์หมอประดิษฐ์อาจารย์สำรวยนี่
ค่ะ ค่ะ อืม
ในยุทธจักรพยาธิวิทยาก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วว่าอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ประดิษฐ์นี่ก็เป็นพยาธิแพทย์ระดับอินเตอร์เพราะอาจารย์ได้
ค่ะ
เป็นผู้แต่งตำรานะแพทย์ที่ร่วมกับฝรั่งก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์หมอสำรวยนี่ก็ถ้าพยาธิแพทย์คนไหนไม่รู้จักอาจารย์ก็คิดว่า น่าจะ
อืม
ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เป็นคนแปลกๆอยู่
ค่ะ
นะ
แล้วส่วนงานของนิติเวชเนี่ยคือในสมัยนั้นนอกจากอาจารย์สมศักดิ์แล้วเรามีหมอนิติเวชอีกท่านอื่นอีกไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่มีเท่าที่ตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยก็มีอาจารย์หมอสมชายใช่ไหมนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ autopsy เราก็เลยเหมือนกับแบ่งกันโดยปริยายว่าถ้าเป็น
ค่ะ
autopsy ของ เคสธรรมดาคนไข้ก็จะเป็นพยาธิทำแต่ถ้าเป็นนิติเวช
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ สมชายก็จะเป็นคนดูแลแต่อาจารย์มาวันเดียวอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้การทำ autopsy ตอนนั้นก็ไม่ใช่ว่าต้องทำทุกราย
ค่ะ
เราถือเป็นความรับผิดชอบของแพทย์เวรฮะ เพราะแพทย์เวรนั้นเป็นตัวแทนผู้อำนวยการทำได้ทุกอย่างเขียนผล
อืม
autopsy ให้แต่ว่าเมื่อผลออกมาเรียบร้อยแล้ว แพทย์ เวรยังต้องเป็นผู้รับผิดชอบรายนั้นไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
อื
อันนี้ก็เป็นหลักการที่เรายอมรับจนกระทั่งเรามามีภาควิชาหรือมีหน่วยงานพยาธิวิทยา
ม
ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ขึ้นในระยะหลังจึงได้นิติแพทย์
ค่ะ
จึงได้เป็นผู้รับผิดชอบเพราะนั้นก็เป็นวชิรพยาบาลก็เหมือนกระเถิบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก่อนหน้าโน้นเนี่ยเราถูกเรียกขานหรือถูกมอง
ค่ะ
แม้กระทั่งในหมู่หมอนะฮะของเราเองเนี่ยว่าเรามีโครงสร้างคล้ายๆกับโรงพยาบาลต่างจังหวัดแต่ว่าอยู่ในกทม
อืม หมายถึงวชิรพยาบาลมีโครงสร้างที่เหมือนกับโรงพยาบาลต่างจังหวัด
ใช่ใช่ ถ้าอาจารย์เคยผ่านต่างจังหวัดมาแล้วก็คงจะทราบว่าบรรยากาศจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าที่นี่อาจจะมีหมอมากกว่าโรงพยาบาลต่างจังหวัดขนาดเล็กหน่อย
ในแง่ไหนคะอาจารย์ที่ทำให้เขามองแบบนั้น
ก็พฤติกรรมที่ทำเนี่ยก็เป็นอย่างที่อาจารย์เคยผ่านจังหวัดคงจะทราบก็คือถ้าคุณอยู่เวรวันนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณก็เหมาไปทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
อ่าฮะ
ครับบางทีบางโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเหมาทั้งข้างนอก
ค่ะ
ทำทั้งข้างในซึ่งคิดว่ามาตรฐาน
ค่ะ
มันน่าจะ
อืม
ไม่ค่อยเหมาะสมนะแต่ว่ามันก็เหมาะสมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับโครงสร้างบุคลากรเท่าที่เรามี
อาจารย์หมายความว่าที่ผ่านมาวชิรพยาบาลให้แพทย์เวรมีบทบาท ค่อนข้างครอบคลุมในเวรแต่ละเวร
ครับ
ที่ได้ทำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มีบทบาทคือมันก็บังคับให้ทำว่าคุณต้องอยู่เวร
อืม